สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับช็อตรีวิวกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเป็นตัว Hiby RS หก เครื่องเล่นเพลงพกพาสุดเทพ ใช้สถาปัตยกรรมดาร์วิน จะเป็นยังไงไปดูกันเลย แต่ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งตีติง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้พวกเราด้วยนะคะ เอาละไปดูกัน let's go
Hiby RS หก มีการออกแบบโดยใช้สถาปัตยกรรมดาร์วิน เป็นสถาปัตยกรรมการประมวลผลเสียง ความละเอียดสูงแบบใหม่ ที่ถูกพัฒนาโดย Hiby ใช้เทคโนโลยี อาร์ ทู อาร์ ทำให้เสียงเป็นธรรมชาติ ลดการบิดเบือนของเสียง หน้าจอทัชสกรีน ขนาด ห้า นิ้ว สิบหก ล้านสี แบบ ไอ พี เอส แสดงผล หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ ความละเอียด สี่ร้อยสี่สิบสาม พี พี ไอ อัตราส่วน สิบหกต่อเก้า คมชัดสีไม่เพี้ยน แบตเตอรี่ขนาด สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์เล่นเพลงติดต่อกันได้นานถึง แปดจุดห้า ชั่วโมง ใช้ชิป ซี พี ยู Qualcomm Snapdragon หกหกศูนย์ ประสิทธิภาพสูง ระบบปฏิบัติการ Android เก้าจุดศูนย์ รองรับ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง รองรับ ดี ที เอ เล่นเพลงโดยไม่ผ่านการแปลงสัญญาณ รองรับ ดี เอส ดี รองรับ เอ็ม คิว เอ สิบหก เอ็กซ์ รองรับไฟล์เพลงระดับ Hi-Res Audio และ Hi-Res Wireless การเชื่อมต่อไร้สาย รองรับบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ แบบ สอง ทาง รองรับ ยู เอ ที แอล แดก เอ พี ที เอ็กซ์ เอ พี ที เอ็กซ์ เอช ดี เอ เอ ซี เอส บี เอส และอื่นๆ พร้อมทั้งรองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ แบบ Dual Band รองรับฟังก์ชันการส่งเพลงแบบ ดี แอล เอ็น เอ AirPlay Wi-Fi เพียงติดตั้งซอฟต์แวร์เสริม พอร์ตการเชื่อมต่อรองรับ สี่จุดสี่ Balance และ สามจุดห้า Line Output รองรับ สี่จุดสี่ Balance และ สามจุดห้า Phone Output ให้คุณสามารถเชื่อมต่อกับหูฟังที่มีแจ็ค balance ได้ เพื่อให้คุณได้รับประสบการณ์การฟังเพลงที่ดีเยี่ยม นอกจากนี้ Hiby RS หก สามารถใช้ Hiby Link ควบคุมจากระยะไกลผ่านมือถือ เพื่อตั้งค่าฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย โดยรองรับทั้งระบบ iOS และ Android Hiby RS หก มีฟังก์ชัน Hiby Music ซึ่งร่วมพัฒนากับแบรนด์หูฟังระดับมืออาชีพเกือบ สิบ แบรนด์ เพื่อเอาใจนักฟังเพลงที่ชอบปรับแต่งเสียงโดยเฉพาะ เพื่อให้ได้เสียงที่เหมาะกับเฉพาะบุคคล มีโหมด เอ็น โอ เอส และ โอ เอส สามารถสลับเปลี่ยนได้อย่างอิสระ โดยโหมด เอ็น โอ เอส จะข้ามการสุ่มตัวอย่างแบบดิจิตอล และข้อมูลเสียงต้นฉบับจะถูกแปลงจากดิจิตอลไปอนาล็อกโดยตรง ซึ่งมีความเร็วในการตอบสนองที่เร็วขึ้น โดยเสียงของ Hiby RS หก ก่อนที่จะเปิดโหมด เอ็น โอ เอส นั้น มีแนวเสียง ย่านต่ำ มีความหนักแน่น เบสกระชับ ลงลึก เบสลูกปานกลาง ย่านกลาง มีความคมชัด ตำแหน่งนักร้องอยู่กลางๆ เสียงร้องหรือเสียงบรรเลง มีความผิวใส รายละเอียดดนตรีชัดเจน ย่านสูง มีความสว่างค่อนข้างมาก เก็บรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆได้ดี เวทีและมิติเสียง มีเวทีที่กว้างพอๆกับด้านลึก สมดุลกันดี แต่เมื่อเปิดใช้งานโหมด เอ็น โอ เอส จะช่วยเพิ่มบรรยากาศให้มีมิติมากยิ่งขึ้น เสียงเบสมีปริมาณมากขึ้นเล็กน้อย ย่านกลางและย่านสูง จะมีรายละเอียดที่ชัดขึ้น ซึ่งจะทำให้ดนตรีมีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น โดยรวมแล้ว Hiby RS หก เป็นเครื่องเล่นเพลงพกพาที่ให้เสียงดีในทุกย่าน สามารถฟังเพลงได้หลายแนว แม้ว่าจะเป็นเพลงบรรเลง เพลงป๊อป ก็ให้เสียงที่ชัดเจนเต็มอิ่ม ด้วยเทคโนโลยีดาร์วิน อีกทั้งยังมีหลากลูกเล่นที่น่าสนใจ เช่น ฟังก์ชันปรับจูนเสียงเฉพาะบุคคล ให้คุณได้สนุกกับการฟังเพลง หรือจะเป็นโหมด เอ็น โอ เอส และ โอ เอส ซึ่งเป็นเสน่ห์ของเจ้าตัว Hiby RS หก เลยก็ว่าได้
เอาแล้วนะคะทุกคนนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเจ้าตัว Hiby RS หก สำหรับใครที่สนใจจะสั่งซื้อ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description ได้เลย และก่อนจะจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ